สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยววนอุทยานปราณบุรี
ปูยักษ์ตัวใหญ่ปูดำปูดำนะครับ
ปูดำปูดำ
ที่ต้องมีปูดำอย่างนี้เพราะว่าในป่าเนี้ยเขาบอกว่าโกงกางใบใหญ่นะครับ อ่านเลยนะครับ คุณจะอ่านก็แคปอ่านได้นะอันนี้ปูนะ
ใช่ปูไหม
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด
ใช่ปู
ใช่ใช่ปู ไอ้ดังลั่นอยู่แล้วมันดังลั่นไม่ดีเลย ชาวบ้านล่องเรือเข้าไปนู้น ก็เป็นซอสพริกที่เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อให้มันเป็นน้ำสีแดงๆนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเที่ยววนอุทยานปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะว่าวนอุทยานปราณบุรีเนี่ยมีต้นกงกลาง มีสะพาน มี ปู มีปลา มีสิ่งที่มีชีวิต แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมากแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับผมกับคุณแม่นะครับ ก็มาถึงวนอุทยานปราณบุรีไปที่เรียบร้อย
ปราณบุรีอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าแบบนี้นะครับ ในการเข้าไปดูโครงการนะครับ
อืม
ป่าชายเลนนะครับ ตามพระราชดำรินะก็ สำหรับโครงการนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เชิญเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวผมจะบอกไว้ให้ว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วระหว่างทางนะครับ มีจุดไหนภาพบรรยากาศเป็นยังไง ก็จะเก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ
ค่ะ
ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็เหมือนเป็นแลนด์มาร์คนะครับ เป็นป้ายไว้สำหรับถ่ายรูป แล้วก็ตรงนี้เองก็จะเป็นปูยักษ์ตัวใหญ่ปูดำปูดำนะครับ
ปูดำปูดำ
ที่ต้องมีปูดำอย่างนี้เพราะว่าในป่าเนี้ยเขาบอกว่ามันมีปูดำนะ
มีปู
ถ้าตาดีๆนะตาดีๆจะเห็นปูนะครับ ตาดีเห็นปูนะ <laughs> ก็ลองดู โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อนนะครับ ลุย เป็นโครงการป่าชายเลนศึกษาธรรมชาตินะครับ เส้นทางนะครับ โครงการพัฒนาป่าไม้ปราณบุรีนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็มาดูกันเลยว่าการที่เราจะไปนะมีตรงไหนบ้างยังไงนะครับแผนที่ก็จะมีอยู่
พระราชดำริ น่าจะเริ่มจากตรงนี้
อ่ะเราก็มาดูอันดับแรกเราจอดรถนะครับ
ศาลาทางเข้า
จอดรถก็จะให้ดูนะครับ เป็นลานจอดรถอย่างนี้ข้างหลังที่เราจอดมานะ คนที่เอารถเข้ามาก็สามารถจอดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี
มีสำนักงาน
สำนักงานนี่ก็คืออยู่ตรงที่จอดรถนะครับ
อุทยาน
ทางเข้าก็จะเป็นศาลานะครับ ก็คือ ตรงนี้เลยนี่คือทางเข้า เราจะเดินเข้าไปกันนะครับ แล้วก็จุดต่างๆเนาะเดินเข้าไปคงจะมีอะไรบ้างล่ะนะครับป้ายสื่อความหมายนะครับ
แยกได้สองทาง เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติไปเรื่อยนะครับ
อาจจะมีล่องเรือก็ได้
ล่องเรือแสดงว่าต้องมีน้ำมีน้ำเนี่ยเห็นไหมมีน้ำต้องมีน้ำ
มีท่าเรือข้างในน่าจะมีท่าเรือ
นะครับ มีท่าเรือล่องเรือนะครับ มีหอชมวิวนะสุดท้ายก็เป็นทุ่งโป่งทอง
ชมวิว ทุ่งโป่งทอง โอเค
ก็เป็นพวกป่าพวกอะไรอย่างงี้ ก็น่าจะไกลแต่เขาไม่ได้บอกระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองดูว่าเราจะไหวกันไหมครับคุณแม่
ไป
ระยะทางไหวไหมแม่
น่าจะไหว ไปเลย อยากดูว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วช่วงนี้น่าจะเป็นน้ำขึ้นน่ะ
ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสงครับ
น่าจะเป็นน้ำขึ้นน่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะมีอะไรให้เราดูบ้างไหม
แล้วตอนนี้นะครับก็มีการสแกน QR Code ทุกครั้งนะครับก่อนเข้า เพื่อที่ว่า
จำนวนคน
จะได้รู้ว่าคนเข้าไปยังไง หรือเขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกก็เซ็นชื่อนะครับ แต่สมุดเซ็นชื่อยังไม่มีนะ ไม่เห็นนะ แต่เขาถามว่าไปกันกี่คนข้างหน้าตอนขับรถเข้ามาเขาถามแล้วนะ น่าจะจดไว้นะครับ ไอ้ส่วนข้อมูลพวกนี้ก็อ่านไปเลยครับไม่พูดนะครับเนี่ยอ่านเลย
เส้นทางเดินตามสะพานมีความยาว 1,000 เมตร ก็น่าจะ1 กิโลอ่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือน่าจะเป็นตอนเย็นแต่ช่วงนี้เรามาสายๆนะ
โอเค ลุยกันเลย โกงกางใบใหญ่นะครับ อ่านเลยนะครับคุณจะอ่านก็แคปอ่านได้นะเปิด ก็เป็นโกงกางอย่างนี้นะ ที่เราเห็นแบบนี้เป็นโกงกางนะครับ
โกงกลางหมดเลยแต่ตอนนี้น้ำขึ้นอ่ะ
โกงกางใบใหญ่
ช่วงเวลาที่เขาแนะนำให้เรามาก็คือช่วงเวลา 4 โมงเย็น แต่ว่าเรามาช่วงสายๆ ก็น่าจะเดินได้อยู่ แต่ว่ามันน่าจะเป็นช่วงน้ำลงตอนเย็น
น้ำขึ้นน้ำลง นะเนี่ยมีเหตุผลนะ ตอนนี้เราเจอปูดำนะครับ ก็เป็นปูนะครับ อยู่นี้ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นปูไหม ดูดีๆเห็นปูไหมเห็นปูไหม
ใช่
เป็นปูดำหรือปูนาด้วยนะ
ปูอะไรที่เขาบอกเมื่อกี้
ปูดำใช่ไหมเนี่ยตัวน้อยนะครับ
ปูดำอ่ะ
เนี่ยที่
มันจะเป็นนี่ไง
เนี่ยดูดีๆที่เขาไปทำอาหารกันนะครับ
นี่ไง
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเดินมาก็
ธรรมชาติแบบ
จะเจอแบบนี้
แบบสวยงามมาก
เนาะ แบบนี้นะคุณแม่ครับ ก็คือพูดง่ายคือเราต้องเดินไปเรื่อยเนาะ
ใช่ เราต้องเดินชมธรรมชาติไปเรื่อย แต่ช่วงที่เรามาเนี่ย เป็นช่วงที่น้ำขึ้นค่ะ เพราะเขาแนะนำบอกว่าเราควรมาช่วง 16.00 น.
4 โมงเย็นนั่นเอง
เพราะเราจะได้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย แล้วก็ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงน้ำลงด้วย
ก็จะเห็นพ
ก็จะเห็นพวกปูพวกกุ้งพวก
วกปูพวกอะไรเงี้ยกุ้งไม่มีมั้งแม่
สัตว์ มีชีวิตต่างๆ
<laughs> กุ้งจะอยู่ในน้ำ ไม่ใช่แต่มีแต่พวกปู
<laughs> ป แล้วก็ปลา
หอย
ปลาอะไรนะที่มันมี
ปลาตีนนะว่ากันไปประมาณนั้นครับ ก็
ใช่ค่ะ
เดินดูกันนะ
แต่ธรรมชาติร่มรื่นมาก
ร่มรื่นสวยงาม
แล้วก็มาตอนนี้ก็ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเพราะว่ามีป่าที่ว่าเราถ่ายไปจะคอยควบคุมให้เราเสมอ
มีต้น ป่า
คุมร่มคุมเงาให้โอเคครับเดินต่อไป อาจจะเจอปูตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ
มันจะต้องเป็นแขนขาแบบนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของโกงกางใบเล็กนะครับ ก็จะเป็นป่าแบบนี้เลยนะ สวยงามนะครับ ก็จะร่มรื่น
มีรากเยอะแยะเลย
นะครับ แต่ก็จะหลอนๆน่ากลัวนิดนึงนะ เหมือนเป็นแบบ
สัตว์ประหลาดไหม
เหมือนแขนขาของอะไรสักอย่างเลยเต็มเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าใช่โกงกางใบเล็กไหม อ๋อใช่จริงด้วย มันคือโกงกางใบเล็ก
นี่คือโกงกางใบเล็กนะครับ ก็จะมีป้ายให้อ่านด้วย
เป็น ไม้ยืนต้นสูง 8-15 เมตร รากมันจะค้ำจุนแตกแขนงและเกะละกะไปหมดเลย แล้วมันจะมีดอกด้วยนะ มีดอก มี
นี่มีเสียงนกเสียงอะไร
ธรรมชาติสวยงามมากแล้วร่มเย็นมาก อีกหนึ่งแหละ
ดูเป็นอะไร นี่ปูนะ
ใช่ปูไหม
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ
ใช่ปูไหม
ใช่ใช่ปู
โอ้โอ้โอ้
ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะ
ปูเหรอ
ปู อยู่ อ่ะตรงนี้เป็นบูธที่เราคุยกันนะครับเป็นการล่องเรือนะครับเราไม่รู้ล่องเรือจะไปตรงไหนบ้างนะแต่เดี๋ยวเราลองมาดู
แล้วไปนะแล้วเวลาที่เราเตือน
โครงการนะครับเป็นโครงการ
ใช่
หมู่บ้านเอาไม่ใช่ละอันนี้เป็นโครงการหมู่บ้านพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแต่การล่องเรืออยู่ตรงนี้นะครับนี่
เดี๋ยวมันจะด่าว่าเสือก
นะราคาถ้านักท่องเที่ยวนะก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงาน
นั่งเรือไหมครับ
อ๋อยังครับเดี๋ยวขอเดินสักพักกันครับ
เกรงใจชาวบ้านเขามั่งนะรถหลารถเครื่องรถยนต์
เขาก็จะเดินเรือเข้าไปตรงนี้นะครับ เราอ่านนะว่าเขาจะไปตรงไหนบ้างนะครับก็จะไปคนกับคลองเก่าเป็นแพขนาดใหญ่นะครับของแม่น้ำปราณบุรีก็อ่านตามนี้เลยนะครับข้อมูลนะ
อืม
พี่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะ
เนี่ยจะพาไปตามนี้แหละ
จะมีการล่องเรือล่อง
บอกเจ๊จีไอ้เขียวบอกเจ๊จีไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยว่า
เรือไปตาม
ใช่ครับมันก็จะ
ใครพูด
ชุมชน
ตามนี้เลย
ข้าก็ไปเล่าให้เอ๊ะข้าก็ไม่เคยเอ่ยชื่อ
แต่น้ำสวยไปตามชุมชนนี่แหละ
เขียวมากเลยเขียว
มีปลาตีนเนี่ย
เขาบอกว่า
ไม่มีปลาตัวใหญ่ด้วยแม่
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
บอกว่าเรานั่งกินน่ะ
อุ้ยปลาตีนไง
ไม่ใช่ปลาตีนนะปลาอะไรไม่รู้
ว่าหรอกนะแต่แม่เตือน
ไม่ใช่เหรอ
นั่นปลาอะไรตัวใหญ่
ขึ้นไปกินข้างบน หนูอ้ำไอ้หงยิงเป่าไอ้เอ็ม ว่าแต่เมื่อคืนเนี่ย
น้ำสวยมากนะนี่
เขียว
แต่ดังลั่นหนูล็อกกันดังลั่นได้เลยนะเห็นที่คนบอกว่าโอ้โหหัวเราะกันเสียงดัง
ชาวบ้านนะครับล่องเรือเข้าไปนู้น
เลยหงยิงเป่าไปแซวไอ้ยก
สวยงามมาก
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ
ว่าโอ้โห ผมไม่รู้ไอ้ยกมันเมาหรอก
บูธล่องเรือ นะครับ
ใช่
ไม่รู้
ก็ถ้า
จะมีการล่องเรือไปดูธรรมชาติด้วยนะคะ
มารู้จากเอ็ม อ๋อ
ราคาก็ตามนั้นเลยนะ
ราคาก็ประมาณถ้า1
ตามป้ายเลย
ถึง 4คนก็450ประมาณ
ไม่ได้
ใช่ครับ
1 ถึง 6คนก็ 500 บาท
ไปไหนบ้างก็ที่ผมให้ดูนะครับก็ไปดูพวกกระชังไป
ไอ้ที่ว่าเราเตือนนี่คือว่า มันน่าเกลียดไปกินมันน่าไก่ไก่ว่าน่าเกลียดไหม
อะไรเนี่ยนะดูปูแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่าตาม
หมู่บ้าน
ไม่ได้มันน่าเกลียด
ช่วงนะครับเส้นทางล่องเรือก็เข้าไป
นึกอยู่เรื่องไรหมูกระทะกินกลางถนน
แต่ที่สวยน่ะคือ ภูเขานู้นเนาะมันดูสวยงาม
กินเหล้ากินกลางถนน แล้วคุณคิดดู
ดูเป็นธรรมชาติมากเลยมันติด
ถ้าเป็นคนทุก
โอเค
กับเขาเลยนะ
ถ้าวันครึ่งวันไม่เป็นไรสมมติว่าคุณวิ่งเข้าออกข้างใน
ช่วงนี้มาช่วงตรุษจีนนะเขาก็จะไหว้เจ้ากันนะเห็นมี
อ่าใช่ใช่
ที่ไหว้ด้วยนะเห็นไหม
ถ้าเกิดเฉียวไม่ได้ตั้งใจ
ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเดินต่อ
ช่วงมาช่วงตรุษจีนพอดีเลย
หาว่า
ไหว้เจ้าพอดี
แกล้ง
โลนึงน่าจะเกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกินน่าจะไม่เกินโล ถ้าเดินช้ามากเลยนะเดินไปอ่านไปไลเคนรามในชีววิทยาไงรามได้เรียนแน่เลยไลเคนอ่ะ อันนี้เป็นทุ่งอะไรนะแม่ที่ว่าเราถ่ายต้นคลิป
อันนี้เป็น
ไม่เป็นไรทุ่งอะไรไม่รู้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าจะเป็นทุ่งนะฮะสวยนะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูวิวข้างบนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวรายละเอียดหน้าคลิปนะครับไม่รู้ทุ่งอะไรจำชื่อไม่ได้ไปแล้วนะ
ทุ่งโป่งทอง
ทุ่งโป่งทองครับเป็นทุ่งโป่งทอง
ทุ่งโป่งทองแล้วก็อันนี้เป็นหอดูวิวอ่ะถ้าขึ้นไปข้างบนน่าจะเห็นวิวของป่าชายเลนได้ชัดเจน
เดี๋ยว ไป เราลองขึ้นไปดูกัน ทุ่งโป่งทองนะครับทุ่งโป่งทองจำชื่อได้แล้วนะ
ทุ่งโป่งทอง
เป็นบทของทุ่งโป่งทองนะครับ ต้องขึ้นไปนะครับเพื่อมาดูวิว
โอ้ สวยเลย
ขึ้นมาก็ประมาณนี้นะ แดดแรงกันนะครับวันนี้นะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นวิวต่างๆแบบนี้นะ
เห็นวิว
คนขึ้นมาถ่ายภาพบันทึกภาพอะไรเงี้ย
ทุ่งโปร่งทอง
สวยงาม มัน
บอกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอัปเดตตัว นี่ไปให้แค่นั้นเอง
มีรถมาจอดมีรถมานอนบ้างไง นั่นไง
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ เดินวนอุทยานเสร็จแล้วนะทีนี้ก็กำลังจะเข้ามาดูลานกางเต็นท์นะครับในส่วนของการกางเต็นท์ของอุทยานเขานั่นแหละนะครับก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะครับ
มาดูลานกางเต็นท์ สามารถ ใช่มาพักได้ติดทะเลเลยบรรยากาศดี
ติดทะเลเดี๋ยวจะให้ดูทะเลด้านหน้านะครับแต่เดี๋ยวเดินสักพักนึงก่อนบรรยากาศค่อนข้างดีร่มเย็นเป็นป่าสนนะครับเป็นป่าสน
พอสมควรเลยนะคะ ใช่ใช่
นะครับอากาศดีเย็น
น่าสนใจมีคนมากางเต็นท์หลายจุดอยู่
แล้วก็มีคนมากางเต็นท์หลายจุดนะครับบางคนก็กางติดทะเลเลยอะไรเลยแบบนั้นก็คือเป็นแนวแบบ
อินดี้อินดี้
ไม่ใช่อินดี้เขาเรียกว่าเป็นสาย camping นะครับเป็นสาย camping สำหรับพวกสาย
อืม
camping อ่ะผมว่าถูกใจแน่นอนเพราะว่า
ขี่จักรยานได้ด้วย
ได้ เห็น sea view นะครับคุณจะได้เห็น sea view คุณจะได้พักนะครับกางเต็นท์รับลมทะเลตื่นเช้ามานี่เห็นเลยนะเห็นทะเลเลยนะแต่บางคนก็มาประมาณนี้
นะ โพสให้ดู
รีบกาแฟจะไม่ถ่ายเขามากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเขานะให้เห็นแบบบรรยากาศมันผ่านทั่วๆนะครับประมาณนี้
อืมน่าสนใจนะ
นะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่แบบเป็นสาย camping นะครับพวกที่มีเต็นท์มีถุงนอนมีอะไรต้องลองนะครับสำหรับวนอุทยานในส่วนของลานกางเต็นท์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ กลางลุย เดี๋ยวเดินดูกันก่อนต่อไปครับ สำหรับตอนนี้ผมก็อยู่ชายทะเลนะครับก็ เป็นในส่วนของวนอุทยานนะครับปราณบุรีก็จะมีชายทะเลชายฝั่งแบบนี้นะครับให้เราได้มาเดินนะ รับลมชมวิวกันนะครับก็สำหรับคนที่อยากมานะครับกางเต็นท์เสร็จนะครับอาหารการกินพร้อมนะครับมีขายอยู่ด้านหน้าแล้วก็มานี่เลย camping เสร็จก็มาเดินอย่างนี้นะครับก็ feel ประมาณนี้แหละ feel เดินเลเดินเล <laughs> ประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับ บรรยากาศนะก็ร้อนนะครับวันนี้ร้อนแต่ว่าค่อนข้างที่จะว่าดีหน่อยที่ได้ป่าสนป่าอะไรช่วยนะครับส่วนคลื่นทะเลไม่แรงมากวันนี้คลื่นค่อนข้างที่จะสงบเงียบนะครับแต่ดูคลื่นทะเลด้านหลังนะครับประมาณนั้นเลยนะครับมีปูตัวน้อยตัวนิดนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อมีปูด้วยนะรามดูดิมีปูนะ เก็บปูดิเก็บปูให้หน่อยดิเนี่ย มีเนี่ยดูนี่รามเดินตรงนี้เดินตรงนี้นี่ อ่ะตอนนี้เรามาถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะครับเป็นเจ๊มารีเจ้าเก่านะสำหรับ ตลาดที่ปราณบุรีนะครับเข้ามาในอำเภอนะ
เอาเส้นเล็กค่ะ เป็นน้ำค่ะ
เราจะกินอะไรไหม
เป็นเส้นเล็กแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะวันนี้เจ๊มารี
เจ๊มาลี เจ้าเก่า
อยู่ในตลาดนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ อ่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับ
เตี๋ยวน้ำแดง
เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำแดงนะครับน้ำแดงคือเดี๋ยวเราจะใส่ซอสพริกตัวนี้นะ อันดับแรกก็ใส่พริกป่นก่อน <laughs> เป็นน้ำแดงเขาบอกใส่พริกป่นจะใส่เยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเผ็ด
เผ็ด
เขาโม่เองนะครับแล้วก็เนี่ยนี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นซอสพริกที่เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อมันเป็นน้ำสีแดงๆนะ อ่ะประมาณนี้ ขออนุญาตกินก่อนนะหิวแล้วนะครับส่วนคลิปนี้คงประมาณแค่นี้นะครับในการพาเที่ยววนอุทยานแล้วก็พากินนะก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะครับเจมารีเจ้าเก่าในตลาดนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ว่า GPS นะครับร้านไหนมายังไงนะครับวันนี้คงแค่นี้ครับเจอกันคลิปต่อไปนะแม่เนาะเจอกันคลิปต่อไป
โอเคค่ะกินก่อนค่ะ
<laughs>